สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาเพิ่มนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรเราก็เข้าไปดูกันเลยครับ ก็เพิ่มเข้ามาครับ เป็นกิจกรรมแลกซองแดงครับ ก็สามารถแลกอสูรปีใหม่ได้ครับ ก็ในกิจกรรมนะครับ ก็ตามหาซองแดงนะครับ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แลกอสูรปีใหม่ครับ ใช้ยี่สิบครับ แลกกล่องชิปพลังงานนะครับ ใช้สิบครับ แลกแครอทแปดครับ ใช้สิบครับ แลกผลึกธาตุครับแปด ใช้สิบห้าครับ แลกคิงครับ คิงสลามครับหก ใช้สองครับ แลกหินกิวครับห้า ใช้สามครับ แลกหินเลเวลหนึ่งครับสิบก้อน ใช้สิบครับ แลกสี่พันทองครับ และใช้สิบครับ แลกหนึ่งร้อยทองครับ ซองแดงเราหาได้จากไหนครับ นี่เลยครับ มันก็จะเพิ่มดันเข้ามาครับตรงนี้ครับ ในส่วนของดันอสูรปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนะครับ เราก็มีโอกาส drop ของด้วยนะครับ สามารถเพิ่มได้วันละสองครั้งนะครับ ก็เข้าไปเลยครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ไม่ได้ยากครับ แต่ถ้ามี damage ก็ผ่านง่ายๆครับ แต่ถ้าไม่มีครับ ก็ต้องเล่นกันหลายคนครับ เซิร์ฟหลังๆครับ ก็ต้องเล่นกันสี่คนนะครับ ดีที่สุดครับ ถ้าเรายิงทางขวาครับ ให้เราไปอยู่ทางขวาครับ เพราะทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างพื้นแช่แข็งนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพื้นสีฟ้าๆครับ ถ้าเรายิงไม่ตายครับ เรายืนในบริเวณนี้นะครับ เราก็จะโดนแช่แข็งนะครับ เมื่อเราเคลียร์ทั้งสองข้างได้แล้วครับ อสูรปีใหม่ก็จะโผล่ขึ้นมาครับ ใน turn นี้ครับ เราพยายามฆ่าให้ตายครับ ถ้าเราฆ่าไม่ตายครับ สมมติผมยิงไม่ตายนะครับ ผมจะไปยิงข้างๆก่อนครับ โอเคครับ ตัวบอสนะครับ ก็จะสร้าง เอ่อ buff ครับ buff damage แล้วก็ buff โล่นะครับ เมื่อ turn เพิ่มนะครับ บอสก็จะสร้าง stack เพิ่มขึ้นนะครับ ให้เราทำการเนี่ยครับ ยิงตัวนี้ครับ ตัวที่ถือประทัดอยู่ครับ เมื่อเรายิงแล้วนะครับ มันก็จะ drop ครับ เป็นประทัดนะครับ ประทัดจรวดครับ ให้เรากดนะครับ แล้วยิงบอสนะครับ ตัวโล่บอสจะหายนะครับ หากเราไม่ยิงอีกนะครับ เราดูครับ เดี๋ยวมันก็จะสร้างโล่ขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรายิงในขณะโล่ให้ดูครับ ยิงในขณะมีโล่นะครับ นี่ครับ damage เข้าแค่หมื่นกว่าๆครับ ถ้าพูดถึงคนธรรมดาครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แทบไม่เข้าครับ เมื่อกี้ bug เหรอครับ น่าจะ bug อาวุธเรชาโดนะครับ มันสะท้อนมั่วครับในดันครับ อ๋ออีกอย่างครับ เมื่ออสูรปีใหม่คำรามนะครับ เรทเราจะหายนะครับ เห็นไหมครับ เราจะ drop กล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูครับ ในกล่องจะได้อะไรบ้างครับ ก็จะได้ซองแดงนะครับ ห้าซองครับ แล้วก็โกอีก ห้าพัน ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ ก็ได้ของทั่วไปครับ ของอัปเกรดครับ พอดีเลยครับ พอดีว่ากิจกรรมเข้ามา น่าจะให้เราแลกครับ ตอนนี้ผมก็มีประมาณ สิบสี่ ครับ สิบสี่ ชิ้นครับ เศษอสูรปีใหม่ครับ นี่ครับ ก็หาอีกประมาณ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ แล้วก็รวมของกิจกรรมก็น่าจะได้เป็นตัวครับ จะได้มารีวิวแล้วครับ ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ กับกิจกรรมเสริมครับ อสูรปีใหม่ครับ